สำหรับการถอดรหัสเลขดวงดาวนำโชคประจำวันที่1มิถุนายน2568คลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือเกิดช่วงระหว่าง16พฤศจิกาถึง15ธันวานะครับหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีพิจิกแต่ถ้าท่านรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟ้าหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีพิจิกอย่างที่ท่านเข้าใจ อาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดําเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดอีกต่อไปฉะนั้นเราทําความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูนะครับว่าชาวลัคนาราศีพิจิก ในวันที่หนึ่งมิถุนายน2568ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ขึ้นหข้ามเดือน7ปีมะเส็งผมได้วิเคราะห์ตามหลักของโหราศาสตร์ตามหลักของดวงดาวแล้วมีดาวดีเลขเด่นอยู่3าหมายเลขฉะนั้นเรามาดูหมายเลขแรกก็คือหมายเลขหนึ่งหรือดาวอาทิตย์นั่นเองซึ่งในวันนั้นดาวอาทิตย์เล็งลัคนาราศีพิจิกของคุณการเล็งกันก็ต้องถือว่ามีโอกาสที่เลขหนึ่งจะออกมา ถือว่าเลขหนึ่งเป็นเลขหลักเป็นเลขนําร่องนะครับเลขเด่นอีกหนึ่งหมายเลขคือเลข4หรือดาวพุธนั่นเองซึ่งดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาบแต่ในวันนั้นก็เล็งที่ลัคนาราศีพิจิกของคุณฉะนั้นเลข4เป็นเลขที่ไม่ควรจะมองข้ามโดยเด็ดขาดนะครับแล้วก็เลขรองตัวสุดท้ายก็คือเลข6หรือดาวพรศุกซึ่งดาวพรศุกเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับปัตตานีในวันนั้นก็เล็ง นะครับหรือตรีโกนถึงลัคนาราศีพิจิกของคุณและที่สาคัญเลข6ได้ตําแหน่งเป็นมหาอุดด้วยฉะนั้นเลข6ก็เป็นเลขเสวยสดงดงามที่ไม่ควรจะมองข้ามโดยเด็ดขาดนะครับฉะนั้นทั้ง3หมายเลขนี้ท่านสามารถเอาไปจับคู่เอาไปผปสมผสานกับเลขดังเลขในกระแสหรือเลขที่ท่านได้มาจากสถานที่ใดได้มาจากอาจารย์ท่านใดก็แล้วแต่ไม่แน่ครับการจับคู่กันของท่านอาจจะทําให้ท่าน ถูกลงวัลใหญ่ด้วยเช่นกันฉะนั้นทั้ง3าหมายเลขนี้ขอสรุปตอนท้ายกันพลาดกันลืมเผื่อท่านจดไม่ทันมีอยู่3าหมายเลขก็คือหมายเลข1 4 6่ย้ำนะครับ1 4 6่ฉะนั้นใครเกิดลัคนาราศีพิจิกเตรียมความรวยความเพ่งความปังกันทุกทุกคนและอย่าลืมชมคลิปนี้แล้วกดหัวใจกดแชร์กดดิโพต์คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับขออนุญาตแจ้งข่าวสักนิดหนึ่งในแต่ละวันผมจะมีการไลฟ์สดดูงให้ท่าน หนึ่งคำถามที่ท่านอยากรู้มีคำตอบเพียงแต่ท่านต้องไปเตรียมข้อมูลเบื้องต้นคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็หนึ่งคำถามสำคัญเพราะส่วนใหญ่ลหลายท่านเข้าใจวันเกิดเข้าใจปีเกิดเข้าใจในเรื่องของลัคนาราศีเกิดเข้าใจผิดหมดฉะนั้นท่านดูในไลฟ์สดของผมแล้วท่านจะเข้าใจดวงชะตาของท่านอย่างถูกต้องเพราะผมแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบว่าท่านเกิดวันนี้เกิดปีนี้แล้วก็เกิดราศีนี้นะครับฉะนั้นผมจะไลฟ์สดตั้งแต่ หกโมงช้าเป็นต้นไปจนถึง8ปดโมงสชั่วโมงเต็มๆคุณจะได้รับข้อมูลคําทํานายตามพื้นฐานดวงชะตากําเนิดเดิมในระดับมืออาชีพเพราะผมมีประสบการณ์ในการทำนายรวมมากว่า20ปีสามารถให้คําแนะนํากับท่านได้อย่างชัดเจนตรงไปตรงมาไม่เดาไม่เมกไม่มั่วไม่อวยด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้6กโมงเช้าเราพบกันในไลฟ์สดนะครับ